ใช้เครื่องหยอดนะคะ ก็พาเพื่อนๆของเรา ปลูกข้าว โดยใช้วิธีการ หยอดนะคะ ใช้เครื่องหยอดนะคะ ก็พาเพื่อนๆของเรา นี่เลยนะคะทุกคนคะเนี่ยเพื่อนๆดู นี่เลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็ยัง ลกหญ้าแห้งอยู่นะคะพ่อบ้านกลับจากทำงานนะคะ กลับจากทำงานมาพ่อบ้านก็จะมาทำนะคะทุกคนคะ ก็จะมาทำการหยอดข้าวนะคะ ฝั่งนู้นที่มองเห็น ต้นไม้ต้นสูงๆนู่นนะคะ ที่กำลังทำให้ต้นข้าวของเราเกิดความ งอกงามนะคะ ความ บรรยากาศดีๆนะคะ มารับพลังบวกด้วยกันนะคะทุกคน ฝนกำลังเริ่ม พาเพื่อนๆของเรามาชมวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ยามเย็นๆนะคะ นี่ก็เป็นทุ่ง นะคะทุกคนคะเครื่องหยอดข้าว ตรงนี้ เนี่ยนะคะ ที่เรากำลังจะทำนะคะ แล้วก็ทางด้าน ยังไม่ได้ทำการตัดหญ้าทั้งหมดนะคะ เราจะทำบางส่วนก่อน เพราะว่าด้านฝั่งนี้จะเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะ เราจะทำก่อนนะคะ ทุกคนคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคะเนี่ยเพื่อนๆดู นี่เลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็ยัง ลกหญ้าแห้งอยู่นะคะ พาเพื่อนๆของเรามาชมวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ยามเย็นๆนะคะ นี่ก็เป็นทุ่ง มาฟัง เสียงนก ทักทายกันพูดคุยกันนะคะ ส่วนที่นาของเรานะคะก็ จะมีปุ๋ยมูลสัตว์รองพื้นนะคะทุกคนคะเราจะใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ทุกปีนะคะ ตอนที่เราก็ ทำการปั่นนะคะ ปั่นให้ดินเสมอกันแล้วเราก็จะ หยอดข้าวค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่ได้ทำการตัดหญ้าทั้งหมดนะคะ เราจะทำบางส่วนก่อน เพราะว่าด้านฝั่งนี้จะเป็นที่ลุ่มต่ำนะคะ เราจะทำก่อนนะคะ ทุกคนคะ ปลูกข้าว โดยใช้วิธีการ หยอดนะคะ ใช้เครื่องหยอดนะคะ ก็พาเพื่อนๆของเรา มีการไถแล้วแล้วก็ วันนี้เราก็มีการหว่านข้าวเป็นบางส่วนนะคะ เราไม่ได้ใช้สมบูรณ์ต้นข้าวสมบูรณ์นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ นี่นะคะทุกคนคะกำลังเตรียมดิน ของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านนู้นนะคะเขากำลังเตรียมดินนะคะส่วนของเราก็ ส่วนทางด้านบนนู้นทางฝั่งนู้นนะคะ ก็ทำให้ต้นข้าวของเราเกิดความ งอกงามนะคะ ความพ่อบ้านกลับจากทำงานนะคะ กลับจากทำงานมาพ่อบ้านก็จะมาทำนะคะทุกคนคะ ก็จะมาทำการหยอดข้าวนะคะ ทุกคนคะเครื่องหยอดข้าว ตรงนี้ นี่นะคะ ที่เรากำลังจะทำนะคะแล้วก็ทางด้าน มีการไถแล้วแล้วก็ วันนี้เราก็มีการหว่านข้าวเป็นบางส่วนนะคะ เราไม่ได้ใช้เราก็ ทำการปั่นนะคะปั่นให้ดินเสมอกันแล้วเราก็จะ หยอดข้าวค่ะทุกคนค่ะทุ่งนานะคะทุ่งนาของเรา วันนี้เราก็มาดูที่นามาดูแปลงนานะคะ ทุกคนคะเครื่องหยอดข้าว ตรงนี้ นี่นะคะ ที่เรากำลังจะทำนะคะแล้วก็ทางด้าน ปลูกข้าว จะใช้วิธีการ หยอดนะคะ ใช้เครื่องหยอดนะคะ ก็พาเพื่อนๆของเรา นะคะทุกคนคะเครื่องหยอดข้าว ตรงนี้ นี่นะคะ ที่เรากำลังจะทำนะคะแล้วก็ทางด้านนะเพราะว่าเป็นที่สูงหน่อยนะคะเราก็ไม่รีบนะคะ เราก็จะค่อยๆทางป่าไปทีละนิดนะคะ การหว่านนะคะเราจะใช้วิธีการ ใช้เครื่องหยอด นี่นะคะทุกคนคะกำลังเตรียมดิน ของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านนู้นนะคะเขากำลังเตรียมดินนะคะส่วนของเราก็ การหว่านนะคะเราจะใช้วิธีการ ใช้เครื่องหยอด นี่นะคะทุกคนคะกำลังเตรียมดิน ของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านนู้นนะคะเขากำลังเตรียมดินนะคะส่วนของเราก็เราไถแล้วก็ได้นำ ปุ๋ยมูลสัตว์มาหว่านแล้วนะคะก่อนที่จะไถกลบหน้าดินนะคะ แล้วก็พอเสร็จหลังจากนั้น ปลูกข้าว จะใช้วิธีการ หยอดนะคะ ใช้เครื่องหยอดนะคะ ก็พาเพื่อนๆของเรา มาฟัง เสียงนกทักทายกันพูดคุยกันนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนคะเนี่ยเพื่อนๆดู นี่เลยนะคะ ส่วนทางนี้ก็ยัง ลกหญ้าแห้งอยู่นะคะตกนะคะ ก็ทำให้ พื้นที่นาของเราก็มีความชุ่มชื้นนะคะ บางส่วนนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำเราก็ ทำการปั่นนะคะปั่นให้ดินเสมอกันแล้วเราก็จะ หยอดข้าวค่ะทุกคนค่ะเริ่มตกนะคะ ก็ทำให้ พื้นที่นาของเราก็มีความชุ่มชื้นนะคะ บางส่วนนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ทำพ่อบ้านกลับจากทำงานนะคะ กลับจากทำงานมาพ่อบ้านก็จะมาทำนะคะทุกคนคะ ก็จะมาทำการหยอดข้าวนะคะ ใกล้ตะวันจะตกดินเขาก็ออกมาส่งเสียงร้องค่ะทุกคนคะ นี่นะคะทุกคนคะกำลังเตรียมดิน ของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านนู้นนะคะเขากำลังเตรียมดินนะคะส่วนของเราก็ พาเพื่อนๆของเรามาชมวิวบรรยากาศสวยๆนะคะยามเย็นๆนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งนะคะทุกคนคะเครื่องหยอดข้าว ตรงนี้ นี่นะคะ ที่เรากำลังจะทำนะคะแล้วก็ทางด้าน มาฟัง เสียงนกทักทายกันพูดคุยกันนะคะ พ่อบ้านกลับจากทำงานนะคะ กลับจากทำงานมาพ่อบ้านก็จะมาทำนะคะทุกคนคะ ก็จะมาทำการหยอดข้าวนะคะทำให้ต้นข้าวของเราเกิดความ งอกงามนะคะ ความเป็นการบำรุงดินไปในตัวนะคะ เนื่องจากว่า ต่อฟางจะจากปีที่แล้วแล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์ที่เราใส่ลงไปนะคะทุกคนคะ ก็จะ การหว่านนะคะเราจะใช้วิธีการ ใช้เครื่องหยอดเป็นการบำรุงดินไปในตัวนะคะ เนื่องจากว่า ต่อฟางจะจากปีที่แล้วแล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์ที่เราใส่ลงไปนะคะทุกคนคะ ก็จะมีการ ตัดหญ้าตัดอะไรไปเรื่อยๆทำไป เรื่อยๆนะคะไม่ได้ทำวันเดียวเสร็จนะคะทุกคนคะ เราก็จะทำช่วงที่พอ ยังไม่ได้ทำการ เรียกว่า ถางหญ้านะคะ ตัดหญ้านะคะเนาะ ฝั่งนู้นที่มองเห็น ต้นไม้ต้นสูงๆนู่นนะคะ ที่กำลัง ส่วนที่นาของเรานะคะ ก็จะมีปุ๋ยมูลสัตว์รองพื้นนะคะทุกคนคะเราจะใส่ปุ๋ยมูลสัตว์ทุกปีนะคะ ตอนที่เราก็ ทำการปั่นนะคะ ปั่นให้ดินเสมอกันแล้วเราก็จะ หยอดข้าวค่ะทุกคนค่ะ การหว่านนะคะ เราจะใช้วิธีการ ใช้เครื่องหยอด พาเพื่อนๆของเรามาชมวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ ยามเย็นๆนะคะ นี่ก็เป็นทุ่งสมบูรณ์ต้นข้าวสมบูรณ์นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ทำให้ต้นข้าวของเราเกิดความ งอกงามนะคะ ความมีการ ตัดหญ้าตัดอะไรไปเรื่อยๆทำไป เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ทำวัน